สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่งเตรียมกระเป๋าเสร็จ <laughs> ว่าพรุ่งนี้ก็จะไปถ่ายรูปกับน้องสาวนะครับ รับปริญญา เขาซ้อมใหญ่อะนะ เลยไปถ่ายมื้ออื่น คันไปถ่ายมื้อจริงอะ คนหลายเกินไป ก็เลยถ่ายมื้อซ้อมนี่แหละ แล้วก็ไปถ่าย MV ด้วย ก็จะไปอยู่กับกัจจัง 2 วัน คิดถึงจังเลย เมื่อคืนกับพอนอนหลับ นอนแบบ โอ้ เต็มที่นอนเลยแหละ กลิ้งไปกลิ้งมาเลย คักขนาดเลย ไม่มีใครร้องไห้เลย บ้านเงียบมากเลยลูก
บ้านเงียบบ่ลูก
บ้านเงียบมากเลยอะลูก
วันนี้บ้านมีสีสันแล้ว
โอ้ ตัวโตขึ้นแล้วเนี่ย กินเยอะบ่ลูก หน้าก็อ้วน ตอนนี้ก็นอนแล้วนะครับ นอนแล้ว เมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่เลย
จะเป็นแต่เธออุ้ม
ติดมือหมด <laughs> ป้าอุ้มยางอ่ะนะเลย แต่บางเทื่อบ่ได้ให้อุ้มปานใดเนาะ ก็นอน
บ่ มื้อสงสัยบางมื้อท้องอืดแล้วว่านั่นก็จัก
มาต่างถิ่นมาต่างที่บ่ลูก
เปลี่ยนที่นอนบ่ลูก
เปลี่ยนที่นอนเนาะ ไปพุ้นก็ไห้คืนแรกเนาะ คืนที่สองก็นิ่งเลย
มื้อนี้วันพระนำเด้
ไปกวนลูกไปเด้อ ปู่ย่าตายาย น้องกัจจังมาบ้านแล้ว กลับบ้านเราแล้ว
น้องยังไปทำธุระกับแม่
กัจจังมาทำธุระ ไปเฮ็ดธุระบ่ลูก ดื้อไหมวันนี้นะ
ไม่ดื้อเลย
มา
เพิ่งงอแงตอนเย็น
นอนถ่าอยู่รถพร้อมบ่ลูก ผู้เดียวนะ
บ่แล้ว ก็เปลี่ยนกันเฝ้า
มา
อยู่กับแม่ เปิดอันสตาร์ทรถไว้จนน้ำมันละเมิดตอนนั้น
ไปธุระนะ
เออ ก็ไปจำเดี๋ยวไม่ถ่ายบัตรประชาชนน่ะ
โดนมาถ่ายนะ
ก็บ่โดน 30 นาทีมั้ง ขึ้นไปธนาคารนี่ประมาณ 30 นาที มันก็มาอยู่กับยาย แม่ก็ไปซื้อของ
หนูก็นอนในรถบ่ลูก โอ้ ไปเที่ยวเยอะเลยเนี่ย
ขี่พร้อมอยู่ในรถนะ ขี่สองเทื่อ
ขี่บ่ บ่ได้ขี่ หามันซื้อ
ขี่หลายเทื่อแล้วได้มั้ยเนี่ย
ตกใจ หนูตกใจ หนาวลูก
แม่
ตกใจ หนูตกใจ พ่อก่อนนะ
เป็นช่วงวัยของมัน
ไม่กลัวนะลูก ไม่ต้องกลัว อยู่พ่อกับแม่ไม่ต้องกลัว บ้านเราลูก อยู่บ้านเรานะลูกนะ นอนกันมาเพื่อกินนมเนาะ ตื่นจังหน่อยกันนะ อ่ะ ไปนอนไหมลูก พ่อพาไปนอนก่อน
อย่าบอกเลยว่าปรุงแล้วแอ
น้องจะร้องไห้ไหม น้องกัจจังจะร้องไห้ไหม
ยายอยากให้พ่ออุ้มมาลูก ค่อยเด้อ ค่อยเด้อ
อันนั้นเพิ่นเหยียบโตเพิ่น
เอาแขนขึ้น
เอ้า ทำไมอ่ะวะลูก หนูก็หลับแล้ว หัวหนูจะล้านเหมือนพ่อไหมลูก
ไม่เหลือ วันนี้ไปทำศัลยกรรมมาแล้วมันนะ
มา จะขึ้นนะลูก คิ้ว
มันดำอยู่เด้ มันเช็ดออกบ่หมดเด้ แม่เช็ดออกแล้วนะ
นะทุกคนก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ วันนี้กัจจังก็กลับบ้านแล้ว ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ บ๊ายบาย